Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our second bout, Thailand versus Germany. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อกับมวยคู่ที่ 2 ของรายการมวยไทยไฟเตอร์ นักชกไทยเจอกับนักชกจากประเทศเยอรมนี Alright, ladies and gentlemen, introducing your German warrior fighting out of the blue corner, 19 years of age, training at Sit Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for George Ivanov. Ladies and gentlemen, introducing your German warrior fighting out of the blue corner, 19 years of age, ladies and gentlemen, George Ivanov. And his opponent in the red corner, your Thai warrior, he representing Nakhon Ratchasima province, 15 years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for เต็งสอง ชอชัดชัย Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Nakhon Ratchasima province, 15 years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for เต็งสอง ชอชัดชัย
กลับมาลุยกันต่อท่านผู้ชมครับในคู่ที่ 2 ของรายการนั้นเป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากเยอรมนีครับ นักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศเยอรมนีพิกัด 67 กิโลกรัมครับจอร์จ อิวานอฟครับ นักชกในวัย 19 ปีเท่านั้นครับจากประเทศเยอรมนี สังกัดค่ายมวยสิทธิ์มนชัยครับที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้นำทีมมาด้วยตัวเองเลยครับสำหรับทางด้านคุณเอสิทธิ์มนชัย ส่วนทางด้านนักชก มุมแดงครับ เต็งสองชอชัดชัยครับนายภูวนัยวุฒวงศ์ครับ จากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบัน 15 ปีเท่านั้นครับ ฝากผลงานเอาไว้ใน 3 ฟอร์มหลังแพ้ 2 ชนะ 1 ล่าสุดชนะเทคนิคน็อกเอาท์ฟิลิปโปแพนทานิดาจากอิตาลีเอาไว้ครับ ก็ถือว่าเป็นนักชกที่เป็นมือรับ ชาวต่างชาติเลยครับ ทั้งเบลเยียมอิตาลีมาจนถึงวันนี้เนี่ยเจอกับนักชกจากเยอรมนีครับ ส่วนใหญ่เป็นขอจองคิวชาวยุโรปครับ สังกัดค่ายมวยชอชัดชัยนะครับสำหรับทางด้านเต็งสอง
เด็กหนุ่มวัยเพียงแค่15 ปีครับเต็งสอง รูปร่างนี่โตเร็วเหลือเกินครับ
อะไรครับ นี่ครับคุณชัดชัยหรบันครับ เจ้าของค่ายมวยชอชัดชัยเทวถอมงคลให้กับเต็งสอง ส่วนมุมนั้นน้ำเงินนั้นเป็นทีมงานของสิทธิ์มนชัยครับ และนี่ครับโฉมหน้าของกรรมการสนธยาไพลอนันต์ครับ ผู้ชี้ขาดสำหรับเกมการชกในคู่นี้เอาละครับ ยกที่1ครับพิกัด67กิโลกรัมระหว่างไทยครับมุมแดงกับเยอรมนีในมุมน้ำเงินครับ
เปิดฉากทักทายก่อนครับทางด้านจอร์จ มีหมัดเข้ามาเติมก่อน นี่ครับมีเสียงมีลุ้นที่หมัดก่อนครับทางด้านทีมงานจากสิทธิ์มนชัยสั่งเดินมาครับ
ล้วงลำตัวครับ เอาละครับเดี๋ยวดูจากสไตล์สิทธิ์มนชัยในส่วนใหญ่ แฟนมวยหลายๆคนทราบดีเลยครับว่าเป็นประเภทเจาะยางขว้างกระจกครับ
นี่ครับติวเข้มมาจากค่ายครับ บวกหมัดบวกศอกสู้ครับเต็งสองไม่กลัวเหมือนกันครับ
ทางด้านเต็งสองก็เป็นประเภท ชื่นชอบอยู่แล้วครับในประเภทการบู๊การบุกครับ เอาละครับเดินหน้าโดนฮุกซ้ายเลยครับ ซ้ายหน้าของทางด้านเต็งสองแล้วเติมด้วยแข้งขวา
เล่นอาวุธยาวเข้าไปก่อนครับเต็งสองอย่างไม่เน้นวงในครับ ฮุกซ้ายสั้นๆมา
นี่เอาหมัดขวาครับ แล้วสวนอีกแล้วครับหมัด 1-2 ของทางด้านจอร์จครับ โอ้ค่อนข้างที่จะออกได้แม่นยำครับหมัดกำปั้น 1-2 ครับเอาละครับวงในกดแขนเอาไว้ จอร์จแต่เป็นเต็งสองที่ตีได้เหน็บเข้ามาได้1ครั้งครับ
แม่วันนี้ต้องน่าจับตามองครับพลังหมัดของจอร์จต่อยเข้าเป้าตลอดครับครับเต็งสองหันมาสู้หมัด ต่อยเสร็จล็อกบนหาจังหวะตีเข่าครับ ล็อกในมาเด้งเข้าไป
เอาละครับ กดแขนผลักเลยครับ ไม่เล่นด้วยแล้วครับทางด้านจอร์จ เอาเกมวงนอกที่ตัวเองถนัดเข้าว่าครับเล่นงานไปที่ฐานล่างแล้วสาวด้วยหมัดครับ
โอ้ยเอียงไปเอียงมาครับเต็งสองโดนเข้าไป เริ่มจะออกอาการไม่ดีครับเวลาโดนหมัด
เอาละครับแทงกระแทกใส่เลยครับทางด้านในสองแล้วกระทุ้งเติมเข้ามาอีกครั้ง โดนเตือนเลยครับ
ติดมันไปไหนครับเต็งสองกำลังแทงเพลินๆครับล็อกในอีกครั้งครับเต็งสองเสียบขวาเข้ามา
เอาละครับทางด้านจอร์จครับ วงในดูท่าดูทางแล้วเนี่ยทางด้านเต็งสองก็พยายามจะงัดเข้ามาใช้ต่อเนื่องเพราะว่าทำได้ครับ
นี่นะครับใช้จุดแข็งตัวเองครับเข้ามาเล่นงานแต่พออยู่วงในโดนหมัดเหมือนกันครับเต็งสองแม่กว่าจะจับได้ก็รับไปหลายหมัดครับ
โอ้ยลากมายันมุมตัวเองเลยครับกว่าจะตีได้ครับ ต้องพาทัวร์ก่อนครับทางด้านจอร์จ เอาละครับ เต็งสองกระแทกซ้าย จอร์จทิ้งด้วยหมัดครับเจอแข้งขวาอ้าวล้วงลำตัว เดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนเดี๋ยวลำตัวครับแกเลือกออกหมดเลยครับทางด้านเจ้าจอร์จ
นี่ครับถือว่าเป็นงานหนักครับสำหรับเต็งสองวันนี้ กว่าจะจับได้นี่ต้องลงทุนรับไปเยอะเหมือนกันครับกระแทกซ้ายมาเต็งสองเริ่มหันมาสู้หมัดครับ
กระทุ้งกระแทกเข้ามา เอาละครับขวางหน้าอยู่ไม่อยู่เสียบด้วยขวาครับ แต่จอร์จก็พยายามจะยกสวนนะครับจังหวะสุดท้ายเป็นทางด้านเต็งสองตีเข้ากลางหลังครับ
ครับกรรมการโบกมือต่อครับ จับในมาจากทางด้านจอร์จ พลิกไปพลิกมาแล้วเด้งซ้ายเข้ามา สู้เข่าได้ครับจอร์จตอนนี้หันมาสู้ทุกลูกครับ
เอาละครับสับด้วยศอกขวาก็เจอศอกซ้ายของทางด้านเต็งสองครับ แยกออกมาเพื่อที่จะตั้งเกมกันใหม่ทางด้านเต็งสองก็พยายามจะเบียดครับถีบด้วยซ้ายนำแล้วหมดยกแรกครับ
MuayThaiFighter.
โอ้ท่านผู้ชมครับ character ของสิทธิ์มนชัยนั้นยังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้เสมอครับ จังหวะเจาะยางขว้างกระจกครับ ของทางด้านจอร์จอีวานอฟครับจากประเทศเยอรมนีเอาละครับค่ายมวยสิทธิ์มนชัยในมุมน้ำเงินกับนักชกไทยครับ เต็งสองชอชัดชัย สับขวาเข้ามาก่อนครับศอกของทางด้านเต็งสอง แล้วดูครับจังหวะแจกหมัดเข้ามาอีกทีครับเจอขวาทันที หมัด 1-2 ไล่กระทุ้งเลยครับทางด้านจอร์จเอาละครับยกที่2ครับ
ครับแม่ยกแรกนี่พิษสงหมัดของทางด้านจอร์จไม่ธรรมดาครับ พยายามมุดซ้ายไปขวาไปก่อนยกแรกมา ยกสองมาเริ่มขึ้นมาครับเต็งสองต้องเดินเร็วขึ้น ยกกาดสูงๆแล้วหาจังหวะขวาครับ
หลวงท้องครับ ตัดเข้ามาจังหวะฮุกซ้ายครับแล้วโดนทางด้านเต็งสองขวาขอตี นะครับวงในเป็นของนักชกไทยเช่นเคยครับ
นะครับหันมาสู้นะครับทางด้านเต็งสองบงนอกไว้ใจไม่ได้ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่ต้องแก้กันให้ได้เพราะว่ากว่าจะถึงตัวนั้นทางด้านเต็งสองก็โดนหมัดครับ
นี่นะครับทุกอย่างต้องมีการลงทุนครับอ้าวแทงขวาเข้ามาครับทางด้านเต็งสองมุดในเต็งซ้ายเข้าไป ลุ้นวงในลุ้นแล้วครับนาทีนี้
เอาละครับจอร์จกระแทกซ้ายแล้วสับด้วยศอกขวาแต่ว่าเต็งสองนี่แหละครับลงทุนก่อนครับ แล้วพยายามจะลากมาตีไม่ได้ครับหาจังหวะอยู่ครับเอาโดนผลักเลยครับ
นี่นะครับแต่งตัวนานครับทางด้านเต็งสองโดนมันเหมือนกันเริ่มโดนครับเต็งสองขวาในอามาเด้งซ้ายเข้าไป
โอ้แกก็ปีนป่ายไปเรื่อยแหละครับด้านเต็งสองแต่ว่า ยังยกช้าอยู่ครับ เอาละครับนี่ครับไม่ยกเนี่ยก็โดนหมัดครับวางด้วยแข้งเติมเข้าไปครับจอร์จ
นี่แหละครับจอร์จหันมาสู้หมัดครับ ล็อกในสู้เต็งสองแทงซ้ายแล้วคาเอาไว้ครับ แทงแตะแทงเน็บเอามา
ไล่ต้อนต่อครับล้วงลำตัว พยายามจะล็อกคอครับผลักอีกครั้ง เอาละครับสับด้วยศอกซ้ายครับทางด้านเต็งสองจอร์จงัดศอกทัดมาลาเข้ามาครับ
ระยะประชิดมีฟันศอกครับทางด้านจอร์จเอาละครับเริ่มมีความหลากหลายในการโจมตีครับจอร์จนี่ครับฟันซ้ายฟันขวาเข้าไป
เอาละครับเต็งสองโดนเสยอัปเปอร์คัตอีกแล้วครับโอ้แล้ว โดนหมัดในแกมีอาการครับทางด้านเต็งสอง เอาละครับรวบเอวเอาไว้ตีด้วยขวาแปะครับ
นี่ครับกว่าจะตีได้ไม่ใช่งานง่ายครับเต็งสอง รับไปก่อนทุกที
ปาดหน้าเสียบ จอร์จเอาคืนครับ วงในพยายามจะทัดขึ้นมาตีด้วยซ้ายครับ เอาละครับแยกออกมาอีกครั้งครับทางด้านกรรมการสนธยา
นี่ครับตีได้เมื่อไหร่กับแฟนมันก็เฮฮาครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่ากว่าจะจับได้ไม่ใช่งานง่ายจริงๆครับวันนี้ จอร์จมีสับศอกเข้าไปครับสับศอกมาเต็งสองเด้งเข้าซ้าย
โอ้ยังคงนัวเนียนะผู้ชมครับ ตื้อกันจริงๆครับ เอาละครับศอกของทางด้านจอร์จครับ ขวางหน้าเสียบเป็นของทางด้านเต็งสองแล้วบิดมาตีด้วยขวาอีกที
นี่ครับไปพลาดครับลูกนี้จอร์จโดนเข่าเข้าไปแทงอีกซ้ำ แทงมาทีนะครับทางด้านเต็งสองเล่นเกมมาในช่วงปลายยกครับ
กอดรัดฟัดเหวี่ยงพยายามจะชวนตื้อชวนทะเลาะกันทางด้านเต็งสอง แต่ว่าจอร์จครับยังคงอันตรายครับนี่ครับกำปั้นอีกแล้วโอ้แต่ก็ยังไม่หล่นทั้งคู่ครับทนดีเหลือเกินครับ เอาละครับ กระแทกเข้ามาเสาไม่ชักจะมีอาการก็มาชุดจากจอร์จอีกครั้งครับ
นี่ครับรับแบบสะสมครับอาการเริ่มไม่ดีครับเต็งสอง
เอาละครับวางด้วยแข้งขวาแล้วทิ้งด้วยหมัดส่งท้ายหมดยกครับ
MuaythaiFighter.
ตึงเครียดเลยครับเพราะว่าในช่วงท้ายเกมเมื่อสักครู่นี้ ทางด้านเต็งสองพยายามจะเกาะในครับแต่ว่าไปพลาดโดนหมัดชุด เอียงไปเอียงมาครับ บอกว่าใจคอกองเชียร์ทีมงานเนี่ยใจคอบัดดีเลยครับ เอาละครับดูจังหวะเหวี่ยงมาเสียบก่อนครับทางด้านเต็งสองแต่ในช่วงท้ายเกมครับอย่างที่เรียนเลยครับดูหมัดชุดครับ โอ้โหแจกได้ดีครับทางด้านนักชกจากเยอรมนีเอาละครับ3นาทีสุดท้ายครับ
นี่นะครับเปิดฉากมาในเต็งสองขวาในได้ครับ ขวาในได้แต่วันนี้ไม่ใช่งานง่ายนะครับกว่าจะตีได้โดนลูกจุกจิกจากทางด้านจอยเข้าไป ได้มาหนึ่งดอกครับทางด้านเต็งสอง
ล็อกต้องล็อกให้เหนียวเกาะต้องเกาะให้ได้ให้จริงครับเพราะว่าไม่งั้นจอร์จก็พยายามจะขวางแล้วเสียบคืนและสำคัญก็เดี๋ยวมีหมัดครับ
นี่นะครับอาวุธเติมเยอะเหลือเกินครับจอร์จไม่ได้มีแต่เขาอย่างเดียวเอ้าลูกนี้ต่อยไปขวาเข้าไปโอ้โหน้ำกระจายครับทางด้านเต็งสอง
เอาละครับ มัดแล้วตีด้วยซ้ายครับจอร์จเต็งสองเอาคืนครับ โอ้นี่แหละครับยังเข้มข้นอยู่ครับ
นี่ครับเกมยังเปิดครับเต็งสองวิ่งเข้ามา จับได้ทางด้านจอยก็หันมาสู้เขาครับเสียบซ้ายเข้าไปครับนาทีนี้ไม่กลัวศักดิ์ศรีทางด้านนักชกมุมแดงครับสู้ทุกลูกเหมือนกันครับจอร์จ
เด็กหนุ่มวัย 15 ปีเท่านั้นครับทางด้านเต็งสอง เพื่อจะรัดมาลากมาตีด้วยซ้ายเลยครับ
พยายามลุ้นวงในครับเต็งสองยังไม่ละความพยายามครับคล้องในได้โดนทางด้านจอร์จผลักออกครับ
วางด้วยแข้งขวาครับทางด้านเต็งสองแล้วเกาะใน จอร์จก็ไปสู้ในครับ พยายามจะผลักได้ไหมถอดออกมาเจอแข้ง เอาละครับเต็งสองพยายามจะต่อยหมัด สลับจับในโดนเสียบเลยครับทางด้านเต็งสอง
นี่ครับรอเสียบโต้ครับทางด้านจอร์จกดลงมาครับกดลงมาเสียบซ้ายเข้าไป
แต่ว่าดูความรุนแรงต่างกันครับ วงในและของถนัดอยู่แล้วครับจากทางด้านนักชกไทย
โอ้นี่นะครับออกอาการสะอึกครับทางด้านจอร์จเสียบบ่อยๆไม่ดีครับอย่ารับแบบสะสมครับจอร์จเริ่มจะยืนตัวตรงครับตอนนี้
โอ้นิ่งครับ เอาละครับจอร์จโดนสองเข่าเนี่ยที่คมๆชัดๆไปเนี่ยมีอาการยืนนิ่งครับแต่ว่าตอนนี้พยายามจะขวางหน้าสู้ต่อ
นี่ครับแม่ได้ใจครับทางด้านเต็งสองเล่นเกมขึ้นมาครับ พยายามเดินต่อครับเต็งสอง
ขวาแล้วงัดศอกจอร์จงัดเข้ามาซ้ำครับ โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าโดนไปเยอะเหมือนกันครับต่างฝ่ายต่างเจียนอยู่เจียนไป
นี่ครับอยู่ที่หัวใจครับตอนนี้เป็นเกมวัดใจครับเต็งสองโดนหมัดล้วงล่างสังตัวขึ้นเล่นขึ้นมาจอดไล่จี้ต่อครับเน้นหมัดมาสู้
โอ้นี่ครับแล้วขวางเลยครับ มาครับ ท้ายเกมครับพยายามจะถีบนำแล้วขวาจอตีก่อนครับกระชากมาเสียบด้วยซ้าย ในสองไม่ดูยังช้าลงแล้ว ดูครับจับได้ก็ไม่ตีอีกด้วยครับจังหวะสุดท้ายครับปล่อยให้ทางด้านจอร์จแกเสียบเข้ามาครับ
อยู่ในโอกาสครับเต็งสองจับได้แต่ไม่ตีนี่ไม่มีประโยชน์ครับ ตอนนี้มาแล้วครับชุดมาชุดจากทางด้านจอร์จไล่จี้เข้าไปโอ้อาการไม่ดีเอาเลยครับทางด้านเต็งสองตอนนี้
เอาละครับแล้วดูครับโอ้ยโดนหมัดแล้วสโลซาเลครับเอ้าตอนนี้ยุ่งวุ่นวายไปกันใหญ่แล้วครับไล่เข้ามากรรมการเบรกเกมนับเลยครับ จนได้แล้วครับ โอ้นี่แหละครับ พอโดนหมัดเมาครับ โอ้กรรมการเบรกเกมนับเลยครับถึง8ครับ เอาเลยครับยังต้องไปต่อครับเสียไป1นับในช่วงเวลาสำคัญครับและครบ3ยกเลยครับ โอ้โหในคู่ที่2ของรายการครับพิกัด67กิโลกรัมทางด้านจอร์จอีวานอฟครับจากเยอรมนีในมุมน้ำเงินสังกัดค่ายมวยสิทธิ์มนชัยครับ กับทางด้านเต็งสองชอชัดชัย ดูภาพช้าครับ เหวี่ยงมาแต่ละทีเนี่ยต้องบอกว่าหนักครับ แต่บางจังหวะบางตอนนั้นยังไม่เข้าเป้ายังไม่โดนจุดสำคัญแต่ในช่วงเวลาต้องบอกว่า20วินาทีสุดท้ายครับ โอ้โหจอร์จครับมาไล่ถลุงหมัดแจกเล่นงานจนได้นับดูครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ โอ้แต่ละลูกแต่ละดอกนี้โดนเต็มเต็มทั้งสิ้นครับ โอ้โหเมาไปเมามาครับทำให้กรรมการต้องเบรกเกมเพื่อที่จะนับเลยครับ เสยอัปเปอร์คัตขวาได้สวยครับ เอาละครับผลการตัดสินท่านผู้ชมรอท่านผู้ชมอยู่บนเวทีแล้วไปลุ้นกันครับ
Alright, ladies and gentlemen, the final prize. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No prize. Max Muay Thai Facebook page. Alright, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, George Ivanov.